พ่อจอแม่จอคุณที่เกิดพศสองห้าสี่เก้าอายุสิบแปดย่างสิบเก้าและสองสี่แปดเก้าอายุเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้า สุนัขขี้เศร้าจ้ะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จะเด็ดเดี่ยว แต่บางทีจะหงุดหงิดง่ายและบางทีอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะมี feel ดื้อนะแต่ดื้อในทางที่ดีหรือดื้อแบบมีเหตุผลมันก็โอเคนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่คุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะประตูเงินก็เปิดจะได้รับข่าวดีจะมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามาทำให้ชื่นอกชื่นใจบางทีลูกเต้าส่งข่าวมาทำให้มีความสุข พอได้รับข่าวดีกลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่หงุดหงิดหัวใจอะยังไงหงุดหงิดหัวใจเพราะได้ข่าวไม่ดีเพราะคำพูดเราเองนะเพราะคนทำให้อารมณ์เสียก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะเด็กๆก็รักตัวเองไปบางทีจะ มีความลับกับพ่อแม่นะบางทีไม่อยากจะจะเดินไปไหนจะไปกินข้าวจะไปหยิบของบางทีเป็น feel ที่แบบว่าขอส่องก่อนพ่ออยู่ไหมแม่อยู่ไหมพี่อยู่ไหมถ้าไม่มีค่อยเดินออกไป เนาะเพราะบางทีบางทีช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องที่แบบเรา อาจจะโดนบ่นอ่ะเออนะคะคุณปู่คุณย่าก็เหมือนกันช่วงนี้ก็ดูลูกก็ส่องลูกเขาทำอะไรเขาเป็นแบบไหนนะปลายสัปดาห์อย่าไปทะเลาะอะไรกับใครจะมีเรื่องหงุดหงิดนะจ๊ะอ่ะครบนะคะ ระวังเกี่ยวกับพวกลมแล้วก็ข้อมือนะเออไม่รู้จะเจ็บข้อมือหรือเปล่า นะคะคุณที่เกิดพศสองห้าสามเจ็ดอายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ดสุนัขเฝ้ายามจ้ะ อ่ะประตูงานเปิดประตูใจเปิดเป็นเท่าแก่เนี้ยตั้งแต่อายุยังน้อยปะเนี่ยเปิดประตูดูตู้เงินแต่ถ้าใครเป็นพ่อบ้านแม่บ้านบางทีก็อยากหาอะไรทำอ่ะเนาะเอออยากจะซื้อนู่นซื้อนี่บ้าง เออนะคะประตูเงินถามว่าเปิดไหมก็เปิดแต่เป็นไพ่บุคคลสัปดาห์นี้บางทีจะเสียเงินเกี่ยวกับหมอตำรวจทหารค่าปรับ และบางทีสัปดาห์นี้จะมีคนมาพูดทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหัวใจด้วยนะโดยเฉพาะถ้าใครทำงานประจำบางทีอาจจะโดนหัวหน้าบ่นคนทำให้เรารู้สึกนอย โอ้ยประตูลักปิดสัปดาห์นี้จะทะเลาะอะไรกับใครจ๊ะ เรื่องงานก็ไม่รู้จะทะเลาะกับคนในที่ทำงานไหมเรื่องแฟนก็ไม่รู้จะทะเลาะกับแฟนไหมหรือทะเลาะกับเพื่อน สัปดาห์นี้โดยเฉพาะวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเอ้ยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ระวังขัดแย้ง มันขึ้นมาเลยจะเจอเรื่องยากๆแล้วสิแต่มันเป็นเรื่องของคนอื่นเนาะเวลาไพ่ขึ้นมาแบบนี้ถ้ามันวุ่นวายเพราะเรื่องของคนอื่นเราแค่ไม่ยุ่งกับเขาแต่ถ้ามันวุ่นวายเพราะเรื่องคนในครอบครัวเพราะเรื่องลูกเต้าก็ใจเย็นๆค่อยๆแก้ปัญหาไปเพราะว่าศักยภาพคุณแก้ได้ถ้าคุณนิ่งและใจเย็นไพ่เจ้าชะตาดีอะเนาะเออสู้ๆจ้ะจะทะเลาะอะไรกับใครระวังตำแหน่งเงินเนี่ยมีจุดรั่วไหล บริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีเนาะอีลุงตุงนางแต่ดูแล้วก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่เลยจ้ะนะคะอ่ะมาต่อโสดได้โสดไปก่อนดีกว่า เนาะบางคนเนี่ย ทะเลาะกับแฟน ไม่รู้ทะเลาะกับแฟนเรื่องใคร เอ่อทะเลาะกับคนที่มาจีบไม่รู้ทะเลาะเพราะอะไร เพราะว่าแอบเขาแอบคนไปมีกิ๊กหรือยังไงเพราะฉะนั้นพักรักไว้ก่อนก็ดีเนาะสัปดาห์นี้นะเอออย่าพักตลอดอ่ะมาต่อนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนพี่หวานนะสุนัขบ้านจ้ะเกิดพศสองห้าสองห้าอายุสี่สิบสองย่างสี่สิบสามจ้ะ พอได้ของขวัญเมื่อกี้ก็ฟิลกำลังใจมันมาเต็มเลยนะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิดอยากจะออกจากงานอยากจะออกไปเป็นนายตัวเองอยากจะไปเที่ยวอยากจะหนีลูกหนีผัวไปทำตัวโสดนะอารมณ์ประมาณนี้นะเป็นไหมแต่มีดวงเที่ยวนะตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยนะคะ ประตูเงินก็เปิดจ้ะ เป็นเงินต่างแดนต่างประเทศเงินออนไลน์งานประชาสัมพันธ์เงินขยับขยายที่แบบเงินที่ควรจะต้องได้เนี่ยบางทีมันจะได้เพิ่มถ้าขยันตั้งใจนะเออหาอะไรทำดีไหมอ่ะถ้ารู้สึกว่าเงินมัน drop ๆไปเพราะใช้เก่งเหมือนกัน นะคะประตูรักก็เปิด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งมิตรภาพนะ อย่าทำตัวเป็นเด็กเนาะ นะคะ มิตรภาพดีมีปัญหามีคนช่วยเหลือลูกเต้าทำให้ชื่นใจบางทีแฟนก็เข้าอกเข้าใจเราดีด้วยในช่วงสัปดาห์นี้ จะมีดวงไปซื้อหยูกซื้อยาหาหมอหาหมอซื้ออาหารเสริมมาบำรุงตัวเองก็ได้ เนาะ คนค้าขายขยันตั้งใจเลยจ้ะไม่รู้จะค้าขายออนไลน์หรือแบบไหนส่วนใครที่กำลังมองหาตลาดใหม่ๆอยากจะเริ่มต้นทำอะไรมันบอกว่ากำลังจะเริ่มอยากจะทำอะไรสักอย่างที่ไม่รู้ไม่เคยทำแต่อยากจะทำลองทำดูก็ได้ไม่เสียหายเนาะ เออแต่ถ้าต้องลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ๆถ้าเราไม่ถนัดเนี่ยก็ต้องศึกษาต้องดูให้ดีก่อนด้วยเหมือนกัน คนโสดมีดวงออกเดทจ้ะ ขนาดคนไม่โสดเขายังจะออกจากบ้านเลยไม่รู้จะไปทำอะไรเออนะคะเนาะมีดวงออกเดทติดขัดมีปัญหามีคนช่วยจากตัวเองแต่เราก็อย่าดื้อมากจนเกินไปดวงแคล้วคลาดปลอดภัยดีระวังเตะนู่นเตะนี่สะดุดหกล้ม นะคะไพ่ดีไม่พูดเยอะ <laughs> มาต่อจ้ะเอ๊ะอะไรมันเด้งหายไปเดี๋ยวนะอ๋อเข้าใจละ บางทีมือพี่หวานมันก็ไปเด้งไปเด้งนะ อ่ะมาต่อนะคะคุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งสามอายุห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้าสุนัขพิทักษ์วัดจ้ะ ปึ้งนะคะประตูงานเปิดจะได้ออกงานเลี้ยงจะได้ออกงานสังคมจะได้ของใหม่ เออจะได้ไปที่ที่มันระโหฐานดูดีดู work เนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ออกไปไหนมันก็หมายถึงว่ามีแต่คนรายล้อมอะเอาอกเอาใจสัปดาห์นี้ ถ้าเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ทรงเครื่องนะจ๊ะดูรวยดูหล่อ feel เนี้ยมันเป็น feel นั้นนะ ประตูเงินก็เปิดจ้ะเงินพิเศษเงินที่ต้องได้จากอะไรก็ไม่รู้อะที่แบบ ไม่คิดว่าจะได้อะไอเงินที่คิดว่าจะได้อาจจะไม่ได้ในนี้มันบอกว่าเลยว่าจะมีช่องทางใหม่ในเรื่องของเงินเข้ามาจะมีช่องทางทำมาหากินนะใครที่เป็นนักพูดใครที่เป็นนักขายใครที่ทำออนไลน์ทำไปเลยดีๆลูกค้าใหม่จะเข้านะจ๊ะ นะประตูรักเปิดไหมจริงๆมันเปิดแต่พอเป็นไพ่บุคคลเนี่ยมันค่อนข้างจะเครียดเครียดเพราะอารมณ์เครียดเพราะคำพูดบางทีแฟนป่วยบางทีเราป่วยหรือรู้สึกบรรยากาศอื่นๆช่วงปลายสัปดาห์จะหงุดหงิดเรื่องคนโดยเฉพาะช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะเออ นะคะ บางทีเนี่ยถ้าพูดดีนี่ดีไปเลยถ้าพูดไม่ดีนี่ได้ศัตรูนะสัปดาห์เนี้ย นะคะ รวมๆพี่หวานมองว่าไม่ได้เสียหาย เออระวังคำพูดสักนิดนึงอย่าทำตัวอวดคนอื่นมากเกินไปสัปดาห์นี้มีคนแอบหมั่นไส้ <laughs> มีคนแอบหมั่นไส้จริงๆแต่ว่าจะได้เจอคนที่แบบดูเก่งคนที่แบบว่าเอ้ยสร้างไอเดียหรือมีอะไรทำให้เราเกิดไอเดียดีๆอ่ะ ก็หยิบยกมาคิด ฟังเฉยๆจะดีมากสัปดาห์นี้ นะคะบางทีคำพูดอาจจะไม่ได้ทำให้ทะเลาะกับใครหรอกแต่บางทีคำพูดของเราเนี่ยจะทำให้ อีกคนนึงเขาคิดไปอีกแบบนึงอ่ะ เออถ้าเรารู้ไม่จริงถ้าเราพูดน้อยๆเป็นเรื่องดีนะจ๊ะรวมๆถือว่าดีสุขภาพระวังหัวเข่าขาลมในท้องเยอะ จะอ้วนนะ เออน้ำหนักขึ้นเปล่าไม่รู้ดูแลสุขภาพหน่อยเนาะเออจะรู้สึกอืดๆอ่ะนะจ๊ะกับแฟนเนี่ยระวังคำพูดคำจา เนาะ รวมๆยังดีอยู่ไม่เสียหายนะจ๊ะมาต่อนะคะอาจารย์กุ้งเขากลับมาอีกแล้ว <laughs> อาจารย์กุ้งดวงอาจารย์กุ้งผ่านไปแล้วสุนัขขึ้นภูเขาจ้ะเกิดพศสองห้าศูนย์หนึ่งอายุหกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดและสองห้าหกหนึ่งอายุหกขวบย่างเจ็ดขวบจ้ะมา ประตูงานเปิดประตูใจเปิด แต่มีความลับ มีเรื่องลับๆมีอะไรที่บอกใครไม่หมดสองห้าสองแปดเหมือนดูไปแล้วใช่ไหมเออสองแปดดูไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวพี่หวานเปิดให้เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ประตูเงินปิดเออช่วงเนี้ย เหมือนจะดวงไม่ค่อยดีนะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองเพราะไพ่ใบนี้มันหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ แต่มันเหมือนจะมีเรื่องไม่ค่อยดีมีเรื่องอึดอัดใจหลักๆถ้าอายุเยอะแล้วให้ระวังเรื่องสุขภาพ เด็กๆเนี่ยจะไปไหนมาไหนช่วงเนี้ย ไม่ดีนะถ้าทำเรื่องไม่ดียุ่งกับเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้แต่บางทีเด็กๆอาจจะป่วยเนาะเออ ประตูรักดีคนในครอบครัวพร้อมโอบอุ้นโอบอุ้ม เพื่อนก็ดีด้วย มีเรื่องหงุดหงิดอึดอัดใจเอาแต่ใจป่วยไม่สบายไม่อยากยุ่งกับใครน้อยๆเบื่อๆเซ็งๆพอปลายสัปดาห์ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ดีแล้วจ้ะ ครอบครัวสุขสันต์ คิดดีมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามีความลับห้ามมีเรื่องลับๆมีอะไรให้บอกคุณพ่อคุณแม่นะ เพราะไม่งั้นจะโดนมีปัญหาถูกหลอกได้แต่คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าไปกดดันเขามากเกินไปเพราะบางทีเขาไม่กล้าพูดนะคะเนาะดูแลสุขภาพอะหลักๆอะนะจ๊ะ อ่ะมาดูเรื่อง นะประตูงานเนาะประตูงานเปิดหนึ่ง สอง สามประตูงานเปิดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะให้ประตูงานเปิด แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากสัปดาห์นี้ตั้งใจนะคะประตูเงินหนึ่ง สอง สาม ประตูเงินเปิดกว้างๆเนี่ยสามใบ ปิดหนึ่งใบ แง้มๆหนึ่งใบเพราะฉะนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าประตูเงินเปิดประตูรักหนึ่ง สอง ประตูรักไม่ค่อยดี ประตูรักเนี่ยเปิดแบบ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็ทำให้ drop ๆหน่อยเนาะเพราะรักบางคนก็เป็นรักเป็นตัวชูใจ นะเพราะฉะนั้นก็สัปดาห์นี้สู้ๆจ้ะนะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้อภัยทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นไป โทนเขียวโทนฟ้าการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ ถ้ามีปัญหากับแฟน มีปัญหาครอบครัว พาลูกพาเต้าไปเที่ยวสักหน่อยเสริมดวงเนาะนะคะ ทำบุญกับหมากับแมวดี ถ้ามีลูกมีเต้า มีบริวาร มีคนในครอบครัวที่ต้องดูแล เขาบอกว่าดูแลบริวารคนในครอบครัวให้ดี สอนเขาให้กำลังใจเขา เป็นการเสริมดวงคุณด้วยนะ เออ แต่ถ้าอยากจะสภาพเงินคล่องเพราะติดขัดอยู่ ให้เอาคาถาพระศรีวลีมาภาวนาทุกๆวัน ทุกๆวัน ตั้งนะโมสามจบก่อนเนาะ แล้วภาวนานะชาลิตินะชาลิตินะคะ ทุกๆวันไปเรื่อยๆ ทุกๆวันไปเรื่อยๆ อ่ะ ให้โอกาสทำให้ได้ทุกๆวัน สามเดือน หกเดือน เงินจะปัง ไม่เชื่อทำดูสิ เออ นะคะ เลข สาม หนึ่ง และหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งจ้ะ สัปดาห์นี้จริงๆสื่อไม่มาเนาะ แต่วิธีแก้เคล็ดโชค ถ้าอยากจะมีโชคให้พูดดีๆ พูดเพราะๆ หรือไม่งั้นก็สวดมนต์สักหน่อย หรือเอาคาถาพระศิวลีไปภาวนา แต่ต้องภาวนาแบบไม่หวังผลนะ อืม นั่งทำงาน นั่งผัดกับข้าวก็ภาวนาไปนะชาลีติ ท่องไปให้เป็นเพลงในใจอะนะจ๊ะ มันจะเกิดพลัง